สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสปอยหนังเกาหลีเรื่อง Assassination 2015 ยัยตัวร้ายสไนเปอร์ หนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวสายลับ เชิญไปฟังสปอยกันได้เลยค่ะ ขอเล่าย้อนไปในปี 1911 นะคะ ขณะนั้นเนี่ยเกาหลีได้เป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่น เหตุเกิดที่โรงแรมแห่งหนึ่งณกรุงโซล นายกเกาหลีและชายอีกคน ขอให้ทุกคนจำชื่อเขาคนนี้ให้ดีๆนะคะ ชายคนนี้เนี่ยเป็นตัวละครสำคัญในเรื่องนี้เลยค่ะ เขามีชื่อว่าอินกุกค่ะ พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยมีนัดทานข้าวกับนายพลญี่ปุ่น ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันเรื่องผลประโยชน์นั้น ก็มีการลอบสังหารเกิดขึ้น มือลอบสังหารเป็นนักสู้อิสระของเกาหลี เขาได้ต่อสู้กับทหารญี่ปุ่นและได้รับบาดเจ็บ อินกุกได้ช่วยนายพลญี่ปุ่นหนีไปได้ ญี่ปุ่นมาสอบสวนอินกุกเกี่ยวกับคดีนี้ที่บ้านของเขา ซึ่งเขานั้นไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย เขาได้มาถามเมีย จะขอเรียกว่าคุณนายนะคะ คุณนายเลยบอกไปว่า เธอนี่แหละเป็นคนจ้างมือปืนมาลอบสังหารเอง คุณนายสู้เพื่อความถูกต้อง และไม่เห็นด้วยกับสามีที่ไปเข้าร่วมกับศัตรู เธอได้ขู่ไปว่า ถ้าญี่ปุ่นรู้เรื่องนี้ เธอจะปรักปรำสามีเธอว่าร่วมมือด้วย คุณนายได้ซ่อนตัวมือลอบสังหารไว้ที่บ้าน และบอกสามีว่าจะพาเขาหนีไปที่แมนจูคืนนี้ คุณนายออกเดินทางโดยมีมือลอบสังหารที่ปลอมตัวเป็นคนลากรถ มีแม่นมและมีลูกสาวฝาแฝดไปด้วย หลังจากคุณนายออกไปแล้ว อินกุกนั้นได้สั่งลูกน้องให้ตามไปเก็บทุกคน และพาลูกสาวฝาแฝดทั้งสองคนของเขานั้นกลับมา ขณะเดินทางคุณนายรู้ตัวแล้วว่ามีคนตามมาจึงได้แยกทางกับแม่นม มือลอบสังหารแยกไปกับแม่นม และเขาก็ถูกยิงนิ้วขาดไปหนึ่งนิ้ว จากนั้นตำรวจก็มาจับตัวไป ส่วนแม่นมได้วิ่งอุ้มคุณหนูหนึ่งคนหนีไปได้ ทางคุณนายโดนลูกน้องอินกุกยิงทิ้งและแย่งลูกไปหนึ่งคน ในปี 1933 22 ปีต่อมา เหตุเกิดณประเทศจีน เวลานี้พวกนักสู้อิสระเกาหลีได้มีการมาตั้งฐานทัพรัฐบาลชั่วคราวลับๆอยู่ที่นี่ วันหนึ่ง มีชายคนหนึ่งเดินทางมาที่ฐานทัพนี้และขอเข้าพบกับแกนนำ เขาคนนี้มีชื่อว่าวอนบง เป็นนักสู้อิสระเกาหลีตัวแสบที่ญี่ปุ่นตั้งค่าหัวอยู่ แกนนำแนะนำมือขวาให้วอนบงรู้จัก เขาคนนี้ก็คือมือลอบสังหารที่โดนยิงนิ้วขาดเมื่อ 22 ปีก่อนตอนต้นเรื่อง และต่อไปนี้จะขอเรียกเขาว่านิ้วเหล็กตามนิ้วเทียมที่เขาเอามาใส่ไว้เพื่อความง่ายนะคะ วอนบงนั้นมีแผนการที่จะนำตัวนักฆ่ามาลอบสังหารเป้าหมาย โดยนักฆ่าจะมีทั้งหมด 3 คน แต่พวกเขาทั้ง 3 ติดคุกอยู่ วอนบงจึงได้ให้นิ้วเหล็กเนี่ยไปนำตัวมาร่วมด้วย นักฆ่าหมายเลขหนึ่งคือนางเอก นักแม่นปืนของกองทัพอิสระแห่งชาติ โดนจับเพราะสังหารหัวหน้าตัวเอง ซึ่งจริงๆมันเป็นการเข้าใจผิดกัน นักฆ่าหมายเลขสองจะเก่งเรื่องการผลิตระเบิด โดนจับเพราะขายระเบิดที่ต่ำกว่ามาตรฐาน นักฆ่าหมายเลขสามคือเสือปืนกล จบจากโรงเรียนนายร้อย วอนบงนัดให้นิ้วเหล็กพาทั้ง3คนนี้มาเจอที่โรงแรมแห่งหนึ่ง สิ้นเดือนเวลา 10 โมง ตัดภาพมาที่คุกแห่งหนึ่งในจีนนะคะ นักฆ่าหมายเลข2และหมายเลข3กำลังหาทางแหกคุกอยู่ หมายเลข3พยายามไขกุญแจ หมายเลข2จะระเบิดกรง จังหวะที่หมายเลข2ได้ทำตูมตามเสียงดังนั้น ผู้คุมก็ได้เดินมาดูค่ะ และหมายเลข3ก็ได้ปลดกุญแจสำเร็จพอดี เขาออกมาซัดผู้คุมจนน่วม แล้วก็ช่วยหมายเลข2ออกมาด้วย ทั้งคู่ได้ปลอมตัวเป็นผู้คุมและกำลังจะหนีออกไป ทันใดนั้นก็ได้เจอกับนิ้วเหล็กเข้า นิ้วเหล็กได้เกลี้ยกล่อมสองคนนี้ให้มาทำภารกิจให้ และให้พวกเขานั้นตามลูกน้องเขาที่ใส่หมวกสีน้ำตาลเนี่ยไปที่จุดนัดพบ ส่วนเขาและลูกน้องที่สวมหมวกสีเทาเนี่ยก็จะไปตามหานางเอกต่อ หน้าฐานทัพกองกำลังอิสระแห่งเกาหลีแมนจู นิ้วเหล็กมาตามนางเอกไปทำภารกิจ ระหว่างเดินทางนั้นนางเอกก็ได้เห็นพวกญี่ปุ่น และได้จัดโชว์ฆ่าตัวเบ้ง4คนด้วยปืน4นัด และพวกเขาก็ได้เดินทางต่อ ณ สถานกงสุลญี่ปุ่นในเซี่ยงไฮ้ ตาค่อมคนหนึ่งโดนสอบสวนอยู่ จริงๆแล้วเขาก็คือสายลับญี่ปุ่นที่กำลังเล่าแผนการการลอบสังหารของแกนนำและวอนบงให้เจ้าหน้าที่ฟัง ส่วนเป้าหมายที่จะลอบสังหารนั้นเขาก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร นางเอกได้มาถึงที่เซี่ยงไฮ้แล้ว เธอได้แยกย้ายกับนิ้วเหล็กและหมวกเทา จากนั้นก็ได้ตรงไปที่โรงแรมมิลาโบจุดนัดพบ ขณะไปถึงมีนักเลงญี่ปุ่นมาก่อความวุ่นวายในโรงแรม พนักงานจึงได้โทรตามตำรวจมา เมื่อนางเอกมานั่งดื่มกาแฟได้คนเดียวสักพัก ตำรวจก็เข้ามาและขอตรวจบัตรทุกคน นางเอกไม่มีบัตรแต่ได้พระเอกเข้ามาช่วยเอาไว้ และบอกว่าพวกเขาเป็นสามีภรรยากันและได้ทิ้งบัตรเอาไว้บนห้อง นั่นคือครั้งแรกที่นางเอกและพระเอกได้เจอกัน พระเอกได้ถามชื่อนางเอกแต่นางเอกไม่ยอมบอก ก่อนทั้งคู่จะแยกย้ายกัน พระเอกก็ได้เอาผ้าพันคอไว้ให้นางเอกเป็นที่ระลึกด้วย พระเอกได้ออกมานอกร้านแล้วบอกลุงหนวดให้ตามใครสักคนไป นิ้วเหล็กและหมวกเทาได้มารวมตัวกับหมวกน้ำตาล เขาได้ขอรูปนักฆ่าทั้ง3คนจากหมวกเทาเพื่อที่จะเอาไปทำลายหลักฐาน ขณะที่นิ้วเหล็กกำลังเดินไปทำลายหลักฐาน เขาก็ได้แอบสลับซอง แล้วแกล้งเผาซองปลอมให้ลูกน้องเห็น นิ้วเหล็กเอาซองจริงไปให้คนของญี่ปุ่น และมีแผนที่จะจับมือปืน3คนและวอนบงที่โรงแรมนัดหมายเวลา 10 โมง ฉากนี้ก็ได้เฉลยแล้วว่านิ้วเหล็กเป็นสายให้ญี่ปุ่นค่ะ ในส่วนของวอนบงนั้นเขาเป็นคนฉลาดและรอบคอบมาก เขาได้แอบมาหานักฆ่าทั้ง3คนที่ห้องนางเอกก่อนเวลานัดหมายจริง วอนบงได้เปิดเผยเป้าหมายที่จะให้สังหาร ซึ่งมีทั้งหมด2คนได้แก่ผบ.คาวากุชิมามุรุ ที่อยู่เบื้องหลังการสังหารหมู่คนเกาหลี แม่นางเอกก็ได้ตายในเหตุการณ์นี้ด้วย ตอนนี้ผบ.มาตั้งฐานทัพอยู่ในเกาหลีชั่วคราว และจะไปญี่ปุ่นเร็วๆนี้ และอีกคนก็คืออินกุก เป็นตัวละครที่ได้เกริ่นมาในตอนต้นเรื่องนะคะ เขาเป็นฝ่ายนิยมที่ญี่ปุ่นแต่งตั้งขึ้นมา เขากำลังจะสร้างโรงผลิตเครื่องบินเพื่อสนับสนุนการทิ้งระเบิดของญี่ปุ่น พวกนางเอกนั้นจะต้องจัดการพวกเขาในวันที่เขาไปดูโรงงานเครื่องบินด้วยกันในวันที่ 7 พฤศจิกายน ณ คาสิโนแห่งหนึ่ง ลุงหนวดได้แพ้พนัน เขานั้นจึงเซ็นเช็คให้พนักงาน แท้จริงแล้วเขาได้เขียนข้อความว่าฮาวายพิสโทกำลังจะมาในอีก 5 นาที และแขกทุกคนที่ได้ยินชื่อนี้ก็รีบหนีกันหมดยกเว้นแขกญี่ปุ่นคนหนึ่ง และฉากนี้ก็ได้เปิดตัวพระเอกอย่างเป็นทางการ พระเอกเป็นนักฆ่ารับจ้างฝีมือดีที่ใครๆก็เรียกเขาว่าฮาวายพิสโท พระเอกและลุงหนวดได้ไล่เก็บแขกญี่ปุ่นคนนั้นสำเร็จ ขณะนั้นนางเอกได้ปิดไฟและแอบดูพวกพระเอกอยู่เงียบๆ แล้วพระเอกและนางเอกก็ได้เจอกันอีกครั้งโดยบังเอิญ หลังจากจบเรื่องฝ่ายนางเอกก็ได้เปิดไฟประชุมกันอีกรอบ วอนบงนั้นได้แต่งตั้งให้นางเอกเป็นหัวหน้า และพวกเขาก็ต้องเดินทางไปที่โซลแต่เช้า เมื่อไปถึงวอนบงจะส่งมาดามร้านคาเฟ่ไปรับตัว ขณะนี้นางเอกและทุกคนได้ออกเดินทางไปที่โซลแล้ว ณ เวลา 10 โมงที่โรงแรมมิราโบจุดนัดหมาย เมื่อพวกญี่ปุ่นมาถึงโรงแรมก็ไม่เจอ4คนนั้นแล้ว แผนการจับกุมล้มเหลว ตกดึกนิ้วเหล็กก็ได้แอบเข้าไปสืบข้อมูลเป้าหมายที่พวกนางเอกไปลอบสังหารในห้องของแกนนำ ทันใดนั้นแกนนำได้เข้ามาในห้องเขาจึงไปแอบหลังประตู แกนนำนัดหมวกเทามาเจอ ถามถึงนิ้วเหล็กพร้อมทั้งขอปืนมาเก็บไว้ แต่ในปืนนั้นไม่มีกระสุน แล้วแกนนำก็เดินออกไป นิ้วเหล็กที่เห็นทุกอย่างนั้นได้รีบหนีกลับมาที่ห้องของตนเอง สักพักแกนนำก็เดินเข้ามาพอดี แกนนำได้เข้ามาคุยกับนิ้วเหล็ก เขาคิดว่านิ้วเหล็กนั้นเป็นสายให้ญี่ปุ่น เพราะว่าเคยมีข่าวลือว่าเขาเป็นสายให้ญี่ปุ่นแลกกับการไม่โดนประหารเมื่อ 22 ปีก่อน แกนนำได้ลองใจนิ้วเหล็กโดยเอาปืนขึ้นมาวางไว้ที่โต๊ะ และเปิดโอกาสให้นิ้วเหล็กนั้นเหนี่ยวไกตน ถ้านิ้วเหล็กเป็นสายจริง แต่นิ้วเหล็กได้ซ้อนแผน เขารู้ว่าปืนไม่มีกระสุน เลยแกล้งเอาปืนไปจ่อหัวตัวเองแล้วเหนี่ยวไก เพื่อที่จะไม่ให้แกนนำสงสัย แล้วบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะไปตรวจสอบที่โรงแรมอีกครั้ง แกนนำนั้นได้ให้คนไปสืบที่ห้องของนิ้วเหล็ก เขาเจอหลักฐานต้องสงสัยไม่ว่าจะเป็นเครื่องโทรเลข หนังสือรหัสลับ และเงิน แกนนำได้สั่งให้หมวกน้ำตาลและหมวกเทาตามนิ้วเหล็กไปสืบความจริงในวันพรุ่งนี้ และฆ่าได้ทันทีถ้านิ้วเหล็กทรยศ ฝั่งนางเอกนั้นได้มาถึงที่โซลแล้ว โดยมีมาดามหรือเจ๊ชุดดำมารับไปที่คาเฟ่อนิมอนี่หรือฐานทัพลับ เจ๊ชุดดำอธิบายแผนลอบสังหารให้ฟัง ลูกชายผอบอและมิซึโกะลูกสาวของอินกุกจะมาที่โซลและกินข้าวกันที่บ้านอินกุกก่อน แล้วจะไปดูโรงงานผลิตเครื่องบินต่อ พวกนางเอกต้องลงมือระหว่างที่พวกนั้นเดินทาง แต่ปัญหาก็คือมีทหารอารักขาอยู่ทุกซอย นางเอกจึงเสนอให้ดักลงมือที่ปั๊มน้ำมัน ตอนที่รถเป้าหมายมาเติมน้ำมันต้องเลี้ยวเข้ามาในซอย รถคุ้มกันจะรออยู่ทางหลักไม่เข้ามาด้วย พวกเขาจะได้จัดการได้สะดวกขึ้น นักฆ่าหมายเลข2จะเป็นคนขี่จักรยานยนต์ระเบิดไปที่รถเป้าหมาย หมายเลข3จะแกล้งเติมน้ำมัน และช่วยนางเอกจัดการกับอารักขา และแผนแรกที่พวกเขาต้องทำนั้นก็คือ พวกเขาต้องทำให้รถคันนั้นมาเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้ให้ได้ ตัดภาพมาที่จีน นิ้วเหล็กได้นัดฮาวายพิสโทมาคุย เขาจะจ้างให้พระเอกนั้นไปฆ่าพวกนางเอกทั้ง3คน โดยโกหกว่า3คนนี้เป็นสายญี่ปุ่น ลูกน้องนิ้วเหล็กได้แอบตามไปดู และรู้ความจริงว่าเขาทรยศจึงจัดการนิ้วเหล็ก แต่สุดท้ายนิ้วเหล็กก็ชนะและได้ฆ่าลูกน้องไปทั้งสองคน ต่อมาพระเอกได้นั่งรถไฟไปโซลเพื่อทำภารกิจ โดยเขาได้ปลอมตัวเป็นทหารเรือ เขาได้ไปนั่งห้อง VIP ร่วมกับคนญี่ปุ่นคนหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือพลเอกคาวากุชิ ลูกชายผบ.ที่เป็นเป้าหมายนางเอกนั่นเอง ซึ่งเขาได้กลับมาที่โซลเพื่อที่จะไปแต่งงานกับมิซึโกะลูกสาวอินกุก เมื่อพระเอกไปถึงโซลแล้วก็ได้ไปตามหานางเอก มีคนบอกว่าเคยเห็นเธอ เธอชื่อมิซึโกะเป็นลูกสาวของอินกุก จากนั้นพระเอกก็ได้เดินทางไปสืบที่บ้านอินกุก ฝั่งนางเอกได้จัดฉากทำให้รถของอินกุกพัง เพื่อที่จะได้แกล้งไปซ่อมรถแล้วดูดน้ำมันรถของเขาออกนั่นเอง และตอนนั้นนางเอกก็ได้เห็นหน้าเป้าหมายแล้ว นางเอกนะคะเป็นคนสายตาสั้นเล็กน้อย เธอต้องใส่แว่นทุกครั้งที่ทำภารกิจ แต่แว่นเธอดันแตกไปข้างนึง เธอเลยจะไปตัดแว่นใหม่ที่ห้างดังห้างนึงค่ะ นางเอกมาตัดแว่นที่ร้านและต้องการใช้งานด่วน ทางร้านจึงให้เธอเขียนที่อยู่เพื่อที่จะรีบจัดส่งให้ตอนเย็น นางเอกคิดอยู่นานแต่แล้วก็เขียนที่อยู่ลงไป ตัดภาพมาที่ฉากพีคนะคะ จะเห็นว่านางเอกกำลังลองชุดอยู่ แต่จริงๆแล้วเธอคนนี้ไม่ใช่นางเอกนะคะ แต่เธอคนนี้ก็คือมิซึโกะลูกสาวของอินกุกที่กำลังมาเดทกับลูกผบ.ที่ห้างเดียวกับนางเอกนั่นเองค่ะ สรุปก็คือลูกสาวฝาแฝดของอินกุกตอนต้นเรื่องก็คือมิซึโกะกับนางเอกค่ะ จากเหตุการณ์ตอนนั้นมิซึโกะได้ถูกลูกน้องของอินกุกเอาตัวไป แล้วเธอก็ไปอยู่ที่ต่างประเทศ ส่วนนางเอกนั้นแม่นมได้เอามาเลี้ยงหลังจากหนีพวกนั้นมา จนกลายมาเป็นนักแม่นปืนในกลุ่มนักสู้อิสระ มิซึโกะพอจะรู้เรื่องฝาแฝดของเธออยู่บ้าง แต่คิดว่าแฝดเธอนั้นตายไปแล้วหลังจากโจรลักพาตัว ขณะที่มิซึโกะกำลังส่องกระจกอยู่ ก็เห็นนางเอกแวบๆเลยตามไป แต่แล้วก็ไม่ทัน มิซึโกะได้กลับมาที่บ้านแล้วบอกลุงคนที่ดูแลเธอว่าเธอได้เจอน้องสาวฝาแฝดและให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับ อินกุกได้กลับมาถึงบ้านพอดีพร้อมกับนักฆ่าหมายเลข2และหมายเลข3 พวกเขาทำทีจะเปลี่ยนกันชนให้ ความจริงคือเขาจะมาดูดน้ำมันเครื่องออก เพื่อที่จะให้พวกนี้นั้นไปแวะเติมน้ำมันในวันพรุ่งนี้ตามแผน ฝั่งพระเอกได้มาถึงบ้านอินกุกพอดี และเขาก็บังเอิญได้เห็นเป้าหมายที่ต้องมาฆ่านั่นก็คือหมายเลข2และหมายเลข3พวกพระเอกนั้นได้วางแผนที่จะสะกดรอยตามพวกนี้ไป ลุงคนดูแลมิซึโกะมาสืบข้อมูลนางเอกและได้รู้ที่อยู่ของนางเอกจากร้านแว่นแล้ว พระเอกนั้นได้สะกดรอยตามหมายเลข3มา ทั้งคู่ได้คุยกัน ต่อมาหมายเลข3รู้ตัว จากนั้นจึงสู้กัน หมายเลข3โดนยิงได้รับบาดเจ็บและกระโดดลงน้ำหายไป นางเอกและทุกคนได้รอหมายเลข3จนดึก และคิดว่าหมายเลข3นั้นหนีไปแล้ว พวกเขาจึงได้เลือกคนเติมน้ำมันคนใหม่ ซึ่งเป็นลุงที่ร้านเจชุดดำ เช้ามาครอบครัวผบ.และอินกุกนั่งทานข้าวที่บ้านของเขา ก่อนจะออกไปโรงงานเครื่องบินตามแผน ในส่วนของนิ้วเหล็กนั้นได้เดินทางมาที่โซลและได้แจ้งสายตำรวจว่าจะมีคนมาลอบสังหารท่านผบ.ในวันนี้ เมื่อผบ.รู้เรื่องก็ยืนยันจะไปต่ออยู่ดี แต่พวกเขานั้นได้เปลี่ยนรถก่อนที่จะออกเดินทาง พวกนางเอกนั้นไปประจำการอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน นางเอกได้ซุ่มอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง หมายเลข2เริ่มแผนการ เขาปั่นจักรยานไปที่ตู้จดหมายเพื่อดูลาดเลา ลุงหนวดได้ตามเขาไป ส่วนพระเอกได้ตามนางเอกไป ต่อมาน้ำมันรถใกล้จะหมดตามแผน พวกนั้นเลยแวะไปเติมน้ำมัน พวกนางเอกยังไม่รู้ว่าเขาสลับรถแล้ว คนเติมน้ำมันกำลังเติมน้ำมัน เขาสังเกตเห็นว่าเป้าหมายได้เปลี่ยนรถ แต่ไม่ทันแล้วหมายเลข2ได้โยนระเบิดไปใส่รถที่กำลังเติมน้ำมันอยู่ ตอนนี้เป้าหมายก็รู้ตัวและวิ่งออกมานอกรถ นางเอกได้เห็นอินกุกพ่อตัวเอง แต่ว่าเธอนั้นได้ยิงพลาด ขณะที่นางเอกไปไล่ยิงเป้าหมาย พระเอกก็ได้โผล่มาจะยิงนางเอก แต่เขาก็ต้องสตันไปแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเห็นผ้าพันคอที่เคยให้นางเอกไว้ ทันใดนั้นปั๊มน้ำมันก็ได้ระเบิดพอดี พระเอกเสียท่า ส่วนนางเอกได้ไล่ยิงพระเอกไป หมายเลข2และมือเติมน้ำมันได้ไล่ตามอินกุกไป สุดท้ายก็เสียท่าและตายในที่สุด นางเอกได้ไล่กราดยิงพวกญี่ปุ่น จนไปเจอมิซึโกะพี่สาวตัวเองเลยสตันไปพักหนึ่ง แล้วนางเอกก็ถูกยิง ตำรวจจับนางเอกและพระเอกได้ ขณะเดียวกันนั้นนิ้วเหล็กก็ได้อยู่ที่สถานีตำรวจ และเขาก็รู้แล้วว่านางเอกเป็นฝาแฝดของมิซึโกะ ขณะที่พวกเขาอยู่บนรถเคลื่อนย้ายนักโทษ พระเอกได้บอกนางเอกว่าเขาถูกจ้างมาเก็บเธอ ส่วนนางเอกนั้นก็ยังตกใจกับเรื่องมิซึโกะอยู่ เธอไม่รู้เรื่องว่าเธอเป็นฝาแฝดของมิซึโกะมาก่อน พระเอกและนางเอกพยายามจะหนี โดยมีลุงหนวดคอยช่วยอยู่ห่างๆ เมื่อพวกเขาหนีออกมาได้สำเร็จ นางเอกก็ได้สลบไป พระเอกจึงพาเธอไปหาหมอ ตอนนี้พระเอกได้รู้เรื่องทุกอย่างแล้วว่านางเอกนั้นไม่ใช่สายญี่ปุ่น โดยนิ้วเหล็กนั้นหลอกเขามาปิดปากเธอ พระเอกยอมทำงานพลาดปล่อยนางเอกไป แต่ลุงหนวดกลับไม่เห็นด้วย ขณะที่พระเอกและลุงหนวดออกมาจากโรงพยาบาล เขาบังเอิญเจอลูกผบ.พอดี ซึ่งลูกผบ.ได้ขอร้องให้เขาไปคุ้มกันตนเองที่งานแต่งให้หน่อย แล้วพระเอกก็รับปาก มิซึโกะได้รู้ที่อยู่ของนางเอกแล้ว และกำลังจะไปหานางเอก นิ้วเหล็กได้มาหาอินกุกที่บ้าน เพื่อที่จะมาขอเงินแลกกับข้อมูลเรื่องการลอบสังหาร และได้บอกเขาไปว่ามีนักฆ่าคนหนึ่งหน้าตาเหมือนมิซึโกะด้วย อินกุกนั้นคิดว่าอาจจะเป็นลูกสาวฝาแฝดของเขา และได้กำชับทุกคนว่าไม่ให้บอกผบ.เขาจะจัดการเรื่องนี้เอง มิซึโกะได้แอบมาหานางเอกเพื่อเคลียร์ใจ เธอถือมีดมาด้วย แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนางเอก มิซึโกะได้เอาเสื้อคลุมมาให้น้อง พร้อมชวนน้องกลับบ้านไปด้วยกัน แล้วพ่อจะจัดการทุกอย่างให้ แต่นางเอกนั้นก็ไม่ได้อยากไปด้วย นางเอกได้ไปแต่งตัวอีกห้องนึง ขณะนั้นมิซึโกะกำลังจะหยิบมีดไปเก็บ แล้วทหารญี่ปุ่นและอินกุกก็เข้ามา เขาเข้าใจว่ามิซึโกะเป็นนางเอกก็เลยยิงลูกตาย นางเอกได้หนีลงมาทางหน้าต่าง เธอเจอแท็กซี่ของมิซึโกะ นางเอกเลยสวมรอยเป็นมิซึโกะแล้วกลับไปที่บ้านของอินกุก ณ บ้านของอินกุก นางเอกได้เข้ามาในบ้านและสำรวจบ้านเงียบๆ เธอรู้ที่เก็บปืนและได้เล็งไว้กระบอกหนึ่ง นักฆ่าหมายเลข3นั้นรอดตายจากกระสุนพระเอก และได้กลับมาหาเจ๊ชุดดำที่คาเฟ่ เขาตัดสินใจจะทำภารกิจให้สำเร็จในวันแต่งงานของมิซึโกะเอง พอตกดึกนางเอกแอบมาเอาปืน ลุงคนดูแลมิซึโกะมาเจอเข้าพอดี ทั้งคู่จึงต่อสู้กัน สุดท้ายนางเอกก็จัดการกับลุงได้สำเร็จ เช้ามานางเอกมาพบลูกผบ.ซึ่งพระเอกก็ได้มากับลูกผบ.ด้วย พระเอกเจอนางเอก เขารู้ว่าเธอนั้นไม่ใช่มิซึโกะ นางเอกจึงเล่าเรื่องของมิซึโกะให้พระเอกฟัง พร้อมกับเล่าแผนที่ต้องเข้าพิธีแต่งงานแทนมิซึโกะและจะจัดการพ่อเธอในวันงาน ต่อมานิ้วเหล็กได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าสารวัตรทหารญี่ปุ่น ณ วันแต่งงาน เจชุดดำกำลังคุยโทรศัพท์กับหมายเลข3เรื่องสถานที่จัดงานแต่ง ขณะนั้นเองนิ้วเหล็กและพวกญี่ปุ่นได้มาหาเจชุดดำเพื่อที่จะนำตัวไปสอบสวนเรื่องสายรัฐบาลเกาหลี เจชุดดำนั้นได้ตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองเพื่อเก็บความลับเอาไว้ ณ งานแต่งนางเอก นิ้วเหล็กเจอพระเอกในงานจึงรีบเข้าไปจับกุมตัวเอาไว้ ในตอนนั้นหมายเลข3กำลังบุกเข้ามาในงาน พิธีแต่งงานเริ่มแล้ว ทุกคนมารวมตัวทั้งผบ.และพ่อนางเอก นางเอกเอาปืนที่ซ่อนไว้ในช่อดอกไม้เล็งไปที่ผู้เป็นพ่อ และกำลังจะยิงแต่หมายเลข3เปิดยิงขึ้นมาก่อนทำให้พ่อนางเอกนั้นหนีออกไปได้ ขณะที่เหตุการณ์กำลังชุลมุน พระเอกก็ได้รีบถือโอกาสหนีไปช่วยนางเอก หมายเลข3ถูกนิ้วเหล็กยิงได้รับบาดเจ็บ แต่มีนางเอกและพระเอกมาช่วยเอาไว้ สุดท้ายนางเอกก็เจอตัวอินกุก และกำลังจะเข้าไปจบภารกิจ ทางอินกุกนั้นพยายามจะหยิบปืนมาเล่นงานนางเอกทีเผลอ แต่ก็ได้พระเอกเข้ามาจัดการสำเร็จ ต่อมาหมายเลข3ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว นางเอกและพระเอกหนีไปพร้อมกับเอาลูกผบ.ไปด้วย นิ้วเหล็กตามมาเห็นพระเอก เลยเข้าใจว่าเขาลักพาตัวเจ้าบ่าวและเจ้าสาว จึงสั่งคนตามไปจับ ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะคะว่านางเอกเป็นตัวปลอม ลุงหนวดได้ขับรถมาช่วยพระเอก พวกเขาหนีไปที่คาเฟ่เจชุดดำ ด้านหลังร้านจะมีทางหนี เป็นอุโมงค์ไปโผล่ท่อระบายน้ำสักที่ ลูกผบ.พูดจาไม่เข้าหู พระเอกเลยจัดการเขาซะ นิ้วเหล็กได้ตามมาเจรจา พระเอกจึงคิดแผนว่าจะส่งตัวประกันคนแรกคือนางเอกออกไปก่อน และอีก10 นาทีนั้นเขาค่อยส่งลูกผบ.ออกไป พระเอกจูบลานางเอกก่อนที่จะส่งตัวนางเอกให้พวกนั้น ขณะเดียวกัน ลุงหนวดก็รีบทุบผนังเพื่อที่จะหนีไปทางอุโมงค์ สายตำรวจรู้แล้วว่าอุโมงค์จะไปโผล่ที่ไหน พวกเขาจึงรีบไปดักที่ปลายอุโมงค์ พระเอกและลุงหนวดมาโผล่ท่อระบายน้ำและถูกนิ้วเหล็กยิงตายทั้งคู่ ก่อนที่พระเอกจะตายนั้น เขาก็ได้ฝากบาดแผลที่อกข้างซ้ายของนิ้วเหล็กด้วยมีดของเขา 12 ปีต่อมา ญี่ปุ่นยอมจำนนต่อสหรัฐอเมริกา เกาหลีเป็นอิสระแล้วในปี 1945 4 ปีต่อมาคือปีค.ศ. 1949 ตอนนี้คือเวลาปัจจุบัน ณ สถานสอบสวนผู้ก่อกบฏแห่งชาติ นิ้วเหล็กตอนนี้อายุได้ 62 ปีแล้ว เขาตกเป็นจำเลยว่าด้วยเรื่องที่เขาเป็นสายลับญี่ปุ่น ขายข่าวและเพื่อนร่วมชาติให้ศัตรู นิ้วเหล็กปัดกับศาลว่าเขาไม่ผิด และเขาเป็นนักสู้เพื่ออิสรภาพ ขณะที่ศาลกำลังเบิกพยานมาให้ปากคำนั้น ปรากฏว่าพยานได้ถูกปิดปากไปก่อนแล้ว ศาลจึงได้ปล่อยตัวนิ้วเหล็กไป เพราะว่าหลักฐานไม่เพียงพอ ขณะที่นิ้วเหล็กกำลังเดินซื้อของอยู่ เขาเห็นนางเอกและยังคิดว่าเป็นมิซึโกะจึงตามไปดู เขาต้องเซอร์ไพรส์เพราะว่าได้เจอกับหมวกเทาอดีตลูกน้องที่เขาคิดว่าฆ่าตายไปแล้ว หมวกเทาแค้นลูกพี่มาก เขาและนางเอกร่วมมือกันจัดการนิ้วเหล็กได้สำเร็จ แล้วหนังก็จบลงค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีหลายคนต้องตายไปเพราะน้ำมือนิ้วเหล็กรวมทั้งพระเอกด้วย แต่สุดท้ายหนังก็ได้ทำให้เห็นว่ายังไงคนทรยศก็ต้องได้รับโทษอยู่ดี หนังเรื่องนี้มีการผูกเรื่องราวและตัวละครที่ค่อนข้างซับซ้อนค่ะ ทำให้จับต้นชนปลายยากหน่อยในช่วงแรกๆ พอกลางๆเรื่องก็เริ่มเข้มข้น แล้วหนังก็ค่อยๆเฉลยความจริงไปทีละฉาก ใครที่ชอบแนวนี้ก็ลองไปดูเรื่องเต็มดูนะคะ หากเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมค่ะ